โยสวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับ Blue Channel นะครับ แล้วก็นี่เลยครับ เดี๋ยวเรามา UNBOX ของนะครับ Summoners War Chronicles นะว่าข้างในจะเป็นอะไรบ้างนะครับผม มาเดี๋ยวเรา อันนี้เป็นทรงดีไซน์กระเป๋าหิ้วนะครับเป็นกล่องหิ้วนะ ก็ข้างในนะครับผม เปิดออกมานะครับ นี่ อะไรโค้ดหรือเปล่าคูปองหรือเปล่าแต่เกมยังไม่เปิดนะ ก็รอลุ้นอยู่เหมือนกันเมื่อไหร่จะเปิดให้เล่นนะครับ อันนี้เป็น Lucky Adventure นะครับผม ข้างหลังน่าจะขูดได้ใช่ไหม มันเป็นเทาๆนะ เดี๋ยวขอไปดูก่อนแล้วกันนะครับว่า มันคืออะไร แต่ที่แน่ๆเป็นการ์ดแล้วเนาะ นะครับ แล้วก็ เปิดปุ๊บออกมาอุ้ยหล่นนะครับผม เดี๋ยวให้ตากล้องเก็บให้ครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ พวงกุญแจนะ น่ารักมาก แล้วก็มี สติ๊กเกอร์นะครับ อันนี้ สวยเลย เดี๋ยวน่าจะเสร็จน้องบูแน่เลย น้องบูน่าจะเอาไว้ แปะโต๊ะคอมนะ อันนี้เป็นกรอบภาพนะครับสวยเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็เดี๋ยวไปหาที่ประดับในห้องคอมก่อนนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะว่าโต๊ะคอมผมเนี่ยสวยขนาดไหนนะครับ เมื่อมีของจาก Summoners War Chronicles นะครับผม แล้วก็นี่เลยนะครับ แผ่นรองเมาส์ ได้เวลาเปลี่ยนแผ่นรองเมาส์ใหม่แล้วสินะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะ เหมือนจะไม่กล้าใช้เหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวน่าจะเอามาใช้นะครับ แล้วก็ เสื้อนะครับผมสวยมาก แค่เห็นโลโก้ก็สวยแล้วอะ เบอร์ L ด้วย น่าจะเสร็จตากล้องนะครับ ไม่น่าจะใส่ได้เบอร์ L น่าจะต้องลดหลายกิโลเลยนะครับผม อ่ะของรางวัลก็มีประมาณนี้เนาะก็ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Blue Channel ด้วยนะครับ เกมเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาเล่นแล้วก็มา stream กันนะครับสำหรับ Summoners War Chronicles นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ